เลี้ยงไว้กินพี่น้อง ปลาบ่หลายดอก พอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเพิ่น พอบ่ได้ซื้อเพิ่น พอได้กิน มื้อนี้หนาว หนาว หนาวอีหลี มื้อนี้หนาวเป็นฮ้าย อากาศครึ้มครับผม ครึ้มคือฝนสิตกนี่ครับ ครึ้มพอปานฝนสิตก นี่แหละครับ หลังจากที่มาจากกรุงเทพฯ กรุงไทย มาอยู่ไฮ่อยู่นา ปลูกผักปลูกหญ้า เลี้ยงปลาไว้กิน ใช้ชีวิตไปอีกคนละแบบพี่น้องเอ้ย กับชีวิตกรุงเทพฯ กรุงเทพฯตื่นมาทำงานนะครับ ค่ำมาเข้าห้องนอน บ่เห็นเดือน บ่เห็นดาว บ่มีโอกาสว่าเดือนแจ้งเดือนมืด บ่ได้คอยขึ้นฟ้า มองบ่เห็นท้องฟ้าพี่น้อง เปรียบกับบ้านเฮานี่สิ เห็นความมืดความแจ้ง สถานที่ก็โล่ง นี่แหละครับ ต้นยางใหญ่เลยเด้อครับ ต้นยาง ต้นยางนา ที่ผมปลูกไว้ 9 เดือนครับ อายุ 9 เดือน อายุ 9 เดือน ต้นยางนา อายุ 8 หรือ 9 เดือนนะครับ ปลูกไว้ 30 กว่าต้นพี่น้อง ปลูกไว้บ่หลาย พอได้ใช้งานเนาะ รุ่นเฮาก็บ่ได้ใช้ดอก ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานพี่น้อง ปลูกไว้ให้ลูกให้เต้าให้หลานให้เหลน หม่องพักผ่อน หม่องพักผ่อนของหมอลำสิงห์พี่น้อง เดินทางไป ครับ นี่แหละ เพื่อนคู่ใจ <laughs> เพื่อนคู่ใจ ขี่รถเครื่องนี่แหละครับไป เพื่อนคู่ใจ เอาไว้ให้ก่อนเนาะพี่น้อง ใกล้สิฮอด เฮาจั่งเบิ่งกันอีกเทื่อ ใกล้สิฮอดบ้านหัวหน้าก่อน ออกจากทุ่งนา สิไปบ้านหัวหน้า มาให้อาหารปลา สิได้ไปหาเพิ่น บ่ไกลครับ ประมาณกิโลกว่าๆ กิโลกว่าๆ ขวามือพี่น้อง นี่คือถนนหลัก ถนนใหญ่ ไปทางนี้สิเข้าทางหมู่บ้านพี่น้อง ไปทางนี้ก็สิไปทางบ้านหัวหน้า บ้านนากระเดา เลี้ยวเข้าบ้านเพิ่นครับ ฮอดแล้ว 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 โอ้ อยู่เฮือนพอดี หัวหน้าเฮาอยู่เฮือนพอดีพี่น้อง เอา สวัสดีทุกท่านครับผม หัวหน้า หวัดดี หวัดดี นี่เป็น โอ้ย ฝนกะตกหัวหน้า เออ ตกแหละ ลงเม็ดแหละ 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 โอ้ย หมอแคนเพิ่นก็อยู่ หมอแคนก็อยู่ <laughs> หัวหน้าก็อยู่พอดี เพิ่นนัดเข้ามาสิจัดโตกะโตแสดง ผู้ใดสิแสดงเป็นหยัง ครับ หนาว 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 หนาวอีหลี นี่บ้านหัวหน้าเฮาครับผม เอ้ย เป็นร้านค้าพี่น้อง มาทางนี้ก็มาแวะเยี่ยมเยียนหากันเด้อพี่น้อง ร้านค้า ให้พี่น้องเฮาได้เห็นพอส่ำนี้เนาะ จากนี้ก็สิคุยเรื่องงานเรื่องหยังนำเพิ่น ผู้ฟังเอ๋ย มื้อนี้ได้มาตามนัดที่ผมเว้าให้ฟังยามมื้อเช้า หัวหน้าเพิ่นเอิ้นมาจัดหน้าที่แต่ละบทคนทำการแสดงแต่ละโตแสดงพี่น้อง มื้อนี้มาฮอดเฮือนฮอดซาน ไอ้ทางหัวหน้าคณะแล้ว เฮาก็ได้ปรึกษาคุยกันแล้วว่าผู้ใดแสดงอยู่บทใด ผู้ใดแสดงเป็นหยังเป็นหยัง แจกบทกันไปแล้วพี่น้อง ก็เลยสิแซมเปิลจักหน้อยกับหัวหน้าเพิ่นจักก่อนเนาะ พอให้มันต่อเนื่องในการลงคลิป เอา ม่วนๆ กับนางเอกเฮาครับ
นี่ล่ะน้องพี่ ทุกคนมาวันนี้ไป ถ้าสิมีสิมาท้าสิมาแข่ง เรามาสิเอาตำแหน่งในหัวใจน้อง จักได้แก่ผู้ใดพี่น้อง มาสาวพวงนาง เปรียบเป็นดังดอกไม้กุหลาบป่าดอกหอมหวน มาแลงสวนกันมากราบลาก็คือน้อง และไผสิเป็นคนของระหว่างใจนกของลามาสิกันกันแข่ง และเว้าความฮักความแพง ความบ่ตีผู้นี้ ความบ่ตีดอกผู้นั้น เสมอดำเกินกัน สาวพวงนางบ่มีผู้เทียบกัน การโตไปมันบ่ผู้ใดก็บ่ได้ แต่ว่ามาที่ส่งเราเท่าผมเอาละออกหางอน ผมอย่ามาตีงอนรักบ่ทันผมพอละหักเด้อ ถ้าน้อง แต่ว่าเศรษฐีสูง แต่เราฮักเป็นหุ่นน้องสาวมองอยู่ตั้งหลายปีเนาะละปี ตีแนวมือจะเรา เป็นคนมีได้ห่างของดอกเงินล้าน มีผู้หนึ่งเป็นนายพันกันนายรอยรักษาการนอกผ่านทิน เป็นเจ้าของแผ่นดินเอ้ย โทษให้หมู่บ้าน วันเมืองการ ราชการ มีผู้หนึ่งนั้นองอยู่บ้านนากำทำนากิน หากทรัพย์สินเงินทองแต่พอจนดอกทางเขา ท่านเสียเอาไปซ่อนในหัวใจเป็นเวิงวาง สาวพวงนาง <coughs> เฮ็ดอันใดพอพอ โอ้ย เอา แว่นละห่วงลายสายแน่น โอ้ย โอ้ยเด้ ละนอ
กล้องขึ้นมาแล้วมึงกล้องขึ้นมาแล้ว ก็ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนทุกท่าน ทุกกำลังใจขอบบุญขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่สู่ผู้สู่คนทุกท่านเด้อครับผม
ขออยู่ดี
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ